ดำเนินการแล้วเสร็จทั้งสิ้น เจ็ด กิจกรรม แปด วันนะคะ ค่ะ ขอสไลด์ถัดไปเลยค่ะพี่ที อ่าได้แก่กิจกรรมที่หนึ่งนะคะจำนวนหนึ่งวันนะคะจะเป็นการประชุมการกำหนดโครงสร้างและบทบาทหน้าที่นะคะของคณะกรรมการบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศนะคะเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาค่ะ อ่ากิจกรรมที่สองนะคะจำนวนหนึ่งวันนะคะจะเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการเพิ่มพูนทักษะด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของสารสนเทศนะคะหรือ Awareness Training นะคะ ค่ะ กิจกรรมที่สามนะคะจำนวนสองวันนะคะจะเป็นการประชุมทบทวนการกำหนดวิเคราะห์และระบุความจำเป็นของการให้บริการสารสนเทศของกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ และการประชุมทบทวนแนวทางปฏิบัตินะคะตามมาตรฐานสากมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง นะคะ ค่ะ กิจกรรมที่สี่นะคะจำนวนหนึ่งวันเป็นการ ประชุมทบทวนนะคะ Risk Assessment หรือว่าประเมินความเสี่ยงนะคะ กิจกรรมที่ห้านะคะจำนวนหนึ่งวันนะคะเป็นการเพิ่มพูนทักษะด้านการวิเคราะห์ ผลกระทบทางธุรกิจนะคะหรือว่า บี ซี พี ค่ะ กิจกรรมที่หกนะคะจะเป็นการประชุม เชิงปฏิบัติการนะคะทบทวนและซักซ้อมแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจค่ะ และเจ็ดนะคะจะเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการเพิ่มพูนทักษะด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยหรือ Awareness Training นะคะ ค่ะและกิจกรรมถัดไปนะคะที่กำลังจะมาถึงในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะจะเป็นการตรวจสอบภายในหรือว่า Internal Audit นะคะซึ่งกลุ่มเป้าหมายนะคะจะประกอบด้วยคณะทำงานประสานงานและควบคุมเอกสารตามข้อกำหนด ไอ เอส โอ อย่างน้อย สิบห้า คนค่ะ กลุ่มงานพัฒนาระบบขอจบการรายงานความก้าวหน้าท่านเท่านี้ค่ะ
ครับลำดับต่อไปครับ กลุ่มงานบริหารการจัดเก็บข้อ